มื้อนี้นะครับบ่าวทุ่งกุลาก็สิพาพี่น้องมาเบิงน้ำท่วมนะครับ ซึ่งเป็นน้ำไหลล้นออกจากลำน้ำเตานะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังไหลลวดถนนข้ามจากฝั่งบ้านเมืองบัวนะครับกาสิไหลเข้าไปท่วมนาข้าวของพี่น้องทางตำบลกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าน้ำบ่ระบายไปโดยเร็วนี่พี่น้องเฮาก็สิได้รับความเสียหายพอสมควรอยู่นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ โดยรวมนะครับ ตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ57กิโลครับ นี่ก็เป็นสภาพน้ำท่วมไฮ่นาพี่น้องตำบลเมืองบัวครับ เป็นแต่เลียโตนครับบ่ฮู้ว่าจักมื้อสิลด สาเหตุก็เพราะว่าปีนี้ฝนตกหลายครับ แล้วก็ลำน้ำเตาที่ไหลผ่านตำบลเมืองบัวเนี่ยพนังกั้นก็บ่สูงปานใดครับพอน้ำมาหลายก็น้ำก็ไหลเอ่อล้นออกมาท่วมนาพี่น้องเลยยามแลงพี่น้องก็พากันหลั่งออกมาเบิ่งน้ำครับ ถนนนะครับ พี่น้องก็ยังสามารถสัญจรไปมาได้ตามปกติ พี่น้องชาวบ้านใกล้เคียงนะครับก็พากันหลั่งออกมาเบิ่งน้ำนะครับ เพราะว่าโดนโดนเทือสิได้เห็นน้ำหลายแบบนี้จักเทือนะครับ แล้วก็พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินน้ำนะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปลูกไปลูกไปลูกขึ้นหน้า มวนแห้งหลายลูกมวนลูกหลาย
นี่ก็เป็นสภาพของนาข้าวหอมมะลินะครับ ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิ GI ทุ่งกุลาฮ้องไห้ ของพี่น้องชาวตำบลเมืองบัว ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แต่เหลือโตนแฮงนะครับ ท่วมมิดเลย บ่เห็นฮอดยอดข้าว ปีนี้จักสิได้เกี่ยวบ่นะครับ
พวกพุ่นโพนสะแบงพุ่นน่ะ มีมันมาท่วมด้วยนี่ โอ้ย เอาเข้าอยู่เนาะ